เติมเกมราคาถูกสะดวกต้อง Junebiko Shop รับประกันความปลอดภัยเพราะร้านเปิดให้บริการมามากกว่า สอง ปีแล้ว ตอนนี้มีรับเติมเกม ROX แล้วนะ ทั้งแบบ Razor Pin และ ไอ ดี Pass เติมครั้งแรกได้เพชรแดงไปซื้อของในเกมกันด้วย คุ้มสุดๆไปเลย มองหาร้านเติมเกมราคาถูกต้อง Junebiko Shop Junebiko Shop เท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมอีกครั้งนะครับ Destiny วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคย กับเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับ อ่ะวันนี้มาอยู่ที่ Prontera ก็หลายคนก็คงดูคลิปของหลายคนมาแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมีเวลานะครับ ผมทำงาน โอเค เผื่อใครอยากฟังจากช่องผมนะ อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับ นั่นคือเจ้ากิจกรรมที่อัปเดตมาใหม่ของวันนี้เลย คือไดอารี่คู่หูนั่นเอง กดไปก็คือเป็นกิจกรรมปูทางก่อนที่สัตว์เลี้ยงระบบสัตว์เลี้ยงจะเข้านั่นเองนะ นี่เห็นไหมไดอารี่ไดอารี่คู่หู อ่ะของรางวัลที่เราจะได้มีอะไรบ้าง เราจะมาเริ่มจากของรางวัลตรงนี้กันก่อนนะครับ นี่ ถ้าเราเอาแบบพวกเศษเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรายังไม่พูดเรื่องเศษก่อน เราจะได้รางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ก็คือเจ้าชุด costume ผึ้งน้อยนะ น่ารักมากเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดู costume ผึ้งน้อยเป็นไง costume ผึ้งน้อย เอาจริงผมจำได้ว่ามันเป็นมันเป็น part ในเวอร์ชันไต้หวันนะแล้วเขาพยายามเอามาแจกคืนนั่นแหละ <laughs> โคตรน่ารักเลยดูดิ หมวกมีปะหมวกมีปะหมวกผึ้งน้อยเดี๋ยวจะไม่มีวะ ไม่รู้สึกว่าผมเห็นอยู่ว่ามันมีนะ อ่าช่างมันก่อนแล้วกันนะ <laughs> เราใส่แค่นี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ เออมันแนะนำกิจกรรมเฉยอ่ะชุดผึ้งน้อยเงี้ยตัวโคตรใหญ่เลยใส่นะเหมือนชุดหมาเลย โอเค อ่ะแล้วเราจะทำกิจกรรมนี้ได้ไงใช่ไหม การทำกิจกรรมนี้คือการทอยลูกเต๋านะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีลูกเต๋าเนี่ย ลูกเต๋าเนี่ย คือใช้ สามพันหกร้อย เพชร สามารถทอยได้นะครับ ก็จะเป็นลูกเต๋าเราเดินได้กี่ช่อง แต่ว่า <coughs> เราจะไม่ทอยด้วย สามพันหกร้อย เพชรก็ได้ แต่สิ่งที่เราจะใช้ทอยเนี่ยก็คือเจ้ากดที่ carnival นะ เห็นไหม carnival เวลาเราทำ carnival แต่ละครั้งเนี่ยมันจะได้เพชรใช่ไหมล่ะ ตามกล่อง activity ค่า activity เนี่ย นี่ แต่ว่าตอนนี้มันจะเพิ่มมาเป็นตั๋วเพชรกาชาสกอร์แทนนะครับ เห็นไหม แต่ละกล่องมันมีครบ มีหมดเลย กดไง เออเนี่ยสองอัน นี่เท่าไหร่สองอัน นี่สามอัน ก็เท่าไหร่ไม่รู้ เออ ช่างมันไม่ได้นับ <laughs> โอเค ถ้าเรามีเนี่ยเราก็สามารถเอามากดทอยแทนลูกเต๋าได้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน อ่ะ กดให้ดูสักรอบนะ ใช้ไปเลยสามพันหกร้อยเพชร อ้าวเดี๋ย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 ว เอาจริงๆอ่ะ มันบอกว่าเนี่ย ทอยลูกเต๋าเนี่ยจะ จะใช้สามพันหกร้อยคริสตัลใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น วี ไอ พี อ่ะจะใช้ จะลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันลดลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมอันนี้กดแล้วเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ วะ ไม่รู้นะ อาจจะแปลอะไรสักอย่างมาผิดพลาดนะครับ ก็ใครมี วี ไอ พี ก็ลองกดดูแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน สามพันหกร้อย เพชร ว่ามันจะประมาณไหนนะ ได้หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้โอดิน require นะครับ require แล้วเนี่ยข้างล่างก็มีของรางวัลอีกนะเนี่ยอ๋อนี่ไงหมวกเออผมเพิ่งเห็นนะหมวกอยู่นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยนี่เอาไว้แลก เอ็ม วี พี coin mini coin แล้วก็ Valkyrie coin นะอะไรก็ได้แล้วแต่เรา แล้วสุดท้ายเลยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยคือสัตว์ขี่นะครับน่ารักมากสัตว์ขี่เนี่ย อ่ะการที่เราจะเริ่มเพิ่มเพิ่มอย่างเงี้ยได้คืออะไรรู้ป่ะเนี่ยสิบยี่สิบสี่สิบแปดสิบอะการที่เราจะเพิ่มอย่างนี้ได้อะก็คือเจ้าโปลิงมันเริ่มจากจุดสตาร์ทใช่ไหมเมื่อกี้ผมทอยได้หกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็โปลิงก็จะมาหยุดหยุดอยู่ช่องนี้ใช่ไหมถ้าผมทอยไปเรื่อยๆจนโปลิงเนี่ยเดินครบรอบมาตรงเนี้ย ก็จะนับเป็นหนึ่งรอบ งงนับเป็นหนึ่งรอบเลยเลยนับเป็นนับเป็นหนึ่งรอบเองเหรอพี่ <laughs> เมื่อกี้นับเป็นหนึ่งรอบเองเหรอพี่บอกเลยว่าใช่ครับนับเป็นหนึ่งรอบผมแบบผมก็ช็อกเหมือนกันนะเอาจริง โอเคก็ถ้าสายฟรีอย่างเราเราผมว่าเราทำแค่ถึงสี่สิบก็พอแล้วนะเท่าที่ผมคิดว่านะ ถึงสี่สิบมันจะได้เป็นเลือกอะไรก็ได้ใช่ไหม Valkyrie หรือว่า เอ็ม วี พี หรือมินิเนี่ยอย่างละหนึ่งร้อยเหรียญนะเลือกอะไรก็ได้อันนึงแต่ส่วนตัวผมอยากได้ Valkyrie ไงจะทำชุด Valkyrie ก็ผมคิดว่าถ้าทอยถึงสี่สิบได้ก็โอเคแล้วนะ เออ แล้วก็ ยังมีอีกนะครับอ้าวเดี๋ยวปิดทำไมวะ อ่ามาดูแลกรางวัลกัน ไอ้พวกวัตถุดิบพวกนี้หามาจากไหนเนี่ย เนี่ย unripe unripe apple apple ยังไม่ปอกเปลือก rainbow carrot อ่าแล้วก็ morning dew ก็เจ้านี้อะไร juicy grape ใช่ไหมหาจากไหน การที่เราจะได้พวกเจ้าพวกนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เห็นไหมมันจะบอกว่า นี่ช่วงเอลาอีเวนต์เนี่ยใช้ Odin Blessing เนี่ยฆ่า monster จะได้ไอเทมที่สุ่ม drop ในการแลกเปลี่ยน ก็คือเจ้าไอเทมพวกนี้จะได้จากการที่เราเอา Odin Blessing เนี่ยไปฟาร์ม monster นะครับ โดยที่ monster นั้นจะต้องไม่ห่างกันเกินนะก็สามารถ ห่างห่างกันไม่เกินหกเวลแล้วกันผมสรุปให้แค่นี้เพราะว่าถ้าเราห่างเกินหกเวลเราจะไม่สามารถใช้โอดินได้นะ โอเคก็คือเวลาเราเอาโอดินไปเผาอะเราจะได้ของมาด้วยนี่ผมไปเผามันแล้วนิดหน่อย นี่เห็นไหมได้มาแล้วเนี่ยสามอันเจ็ดอันสองอัน เออพอเราทำครบเราทำครบ เราทำครบเราก็จะมาแลกของพวกนี้ได้นะครับ อย่างแรกที่ผมจะจะแลกเลยนะก็น่าจะเป็นเจ้าชุดผึ้งนะครับเพราะอันนี้มันเป็นของ limited แล้วเนาะ แล้วก็ถัดมาก็อาจจะเล่นจะแลกเป็นอันนี้นะครับ แพ็คเลือดอาวุธเงาขั้นสูงมีอะไรอีก มี refine refine นี่แล้วแต่คนนะ enchant หิน enchant อุ้ยได้ได้หลายเมืองเลยเนี่ยดูดิ แล้วแต่เหมือนกันนะครับได้หลายเมืองเลยแล้วแต่เราเลือกนะ แล้วก็หินอัปเกรด ส่วนตัวที่ผมว่าคุ้มที่สุดน่าจะเป็นชุดแล้วก็ แล้วก็นี่นะแล้วก็อาวุธเงานะน่าจะดีที่สุดแล้วนะ โอเคแล้วทีเนี้ย เราอะสามารถเอาพวกเนี้ยไปแลกเปลี่ยนได้นะครับโดยการที่เราจะ เราต้องการแอปเปิลเขียวเงี้ยเราก็เอาแครอทกับหยดน้ำเนี่ยสองอันแลกเป็นแอปเปิลหนึ่งอันแต่ส่วนตัวแล้วผมมองมองว่าไม่คุ้มนะครับ อ่าลองลองดูไอ้องุ่นเนี่ยเห็นไหมองุ่นน่าจะหายาก เอาแอปเปิลสี่อันแครอทสี่อันแล้วก็หยดน้ำสองอันมาแลกเป็นหนึ่งองุ่น จำกัดการแลกอยู่ที่เก้าร้อยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทำไมผมบอกว่ามันไม่คุ้มใช่ไหม เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถ ซื้อที่ตลาดกลางได้นะครับนี่เห็นไหม แรกๆเนี่ยวันนี้มันยังเป็นวันแรกอยู่อาจจะยังไม่มีคนลงเทขายนะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคนที่เขาเรียกอะไรคนที่ไม่ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเงี้ยเขาก็อาจจะเทขายกันนะครับในการตั้งราคาสูงสุดอะไรเงี้ยก็ คนหนึ่งมันได้หลายหลายอันอยู่แล้วก็อาจจะล้นตลาดได้นะครับทีเนี้ยล้นตลาดแล้วเราค่อยมาซื้อก่อนหมดกิจกรรมหรือว่าอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราครับแต่ว่าการแลกผมว่าไม่ค่อยน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ อ่ะ นี่นะการแลกตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะผมกดให้ดูอีกรอบหนึ่งสามพันหกไป ได้อะไรโอ้โหเดือนหนึ่งแต้มโอ้ โหเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอันเนี้ยเจ็บจี๊ด โอเค อ่ะเดี๋ยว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 ให้ดูก่อนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ อ่ะ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ครับ เอ็น พี ซี กิจกรรม เหมือนกันหรือเปล่าวะ โอเคเหมือนกันนะ อ่ะกิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะง่ายนะผมว่าทำง่ายแต่ว่าเรื่องอีกไม่รู้ว่าสายฟรีเนี่ยจะไปได้ถึงถึงแปดสิบหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะถึงนะครับ แต่ว่าผมว่าถึงสี่สิบก็คุ้มแล้วนะเพราะสี่สิบได้เหรียญวาร้อยหนึ่ง แล้วเนี่ยผมทำไมผมบอกว่าคุ้มหรือเปล่า เพราะเหรียญวาเนี่ยเราต้องเอาไปทำเซตวอลคิรี่อยู่แล้วใช่ไหมได้เลือดได้ถึกอย่างไหนอย่างที่ผมเล่นก็ต้องใช้วอลคิรี่อะไรเงี้ย แล้วถ้าคนเราเลือกเหรียญวอลคิรี่เยอะๆเขาไปเทขายกันราคาเหรียญวอลคิรี่ก็จะตกดิ่งลงมาเราก็จะซื้อง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เออที่ผมมองแบบภาพรวมใหญ่ๆนะครับเมื่อกี้ผมได้กล่องโอดินใช่ไหมเดี๋ยวไปเปิดกล่องโอดินให้ดูว่าได้เท่าไหร่ นี่นะ ได้สิบโอ้โหโคตรน้อยเลย โอเค ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับคลิปกิจกรรมง่ายๆอย่างนี้เดี๋ยวลองใส่ก่อน โอเค อ่ะก็อย่าลืมมาทำกันนะครับคลิปกิจกรรมแบบง่ายๆนี้นะ เออก็มารับของฟรีกันให้ครบนะครับ อ่ะ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ